สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
คือเป็นเกจที่เราอยู่บนถนนหลักใช่ไหมถนนหลักมีอยู่ 95 สถานี ถ้าเกิดสีเขียวเนี่ยว่ายังไม่ท่วมมันตอนนี้ที่เรารายงานมาเนี่ยก็ยังไม่มีน้ำท่วมมีสถานีเสียอยู่จุดหนึ่งนะที่เรากังวลตอนนี้ก็คือแจ้งวัฒนะหลักสี่ซึ่งที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องการก่อสร้างอยู่ สวัสดีครับพวกเราก็วันนี้เช้าวันจันทร์นะไหนดูดิมาจริงมาเนี่ย
มาจริง
รอมาจริงก็วันนี้ก็วันจันทร์นะครับสวัสดีครับก็มากันด้วยความชุ่มฉ่ำนะก็ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนตั้งตี 4 กว่าออกจากบ้านมาแต่ก็นั่งตกกระจายนี่สภาพฝน ถ้าดู ผมพูดอย่างเนี้ยจะได้เห็นจะรู้ว่าพูดอะไรอยู่อ่ะ
ได้ค่ะ
ถ้าเราดูนี่คือสภาพฝนในกรุงเทพอันนี้อยู่ที่เสาชิงช้านะศูนย์ควบคุมจราจรแต่ว่าเราเอาข้อมูลขึ้นฝนได้นะ อันนี้คือกรุงเทพนะ สีเป็นน้ำตาลน้ำตาลอ่ะนั้นกลุ่มฝนที่เห็นก็คือที่เป็นสีเหลืองสีแดงสีแดงนี่คือกลุ่มฝนหนัก สีเขียวนี่คือปานกลางแล้วตอนนี้ฝนก็คือกำลังเคลื่อนที่ขึ้นเหนือไปทางนนทบุรีนะมันฝนมันจะวิ่งจากเหนือไปใต้ไอ้จากใต้ไปเหนือตอนนี้นะตอนนี้ถ้าเกิดตกก็ได้ตกอยู่แถวไอ้ดอนเมือง หลักสี่นะแถวนั้นก็แต่ว่าอีกไม่นานคงจะออกจากพื้นที่ไปนะส่วนด้านล่างฝั่งธนอันนี้ไม่มีอะไรละนะครับฝั่งด้านตะวันออกก็ไม่มีอะไรลาดกระบังมินบุรีไม่มีอะไรก็จะมีเฉพาะแนวกลางนะที่เลาะแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นไปนะ ก็ได้เป็นเนี่ยแถวบางเขนหลักสี่ขึ้นไปดอนเมืองแต่สภาพโดยทั่วไปก็ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงคงหลุดจากกรุงเทพไปหมดนะ งั้นเช้านี้ก็คงมีปัญหาหนักๆก็คือจะเป็นเรื่อง ไอ้ รถติดเพราะว่าพื้นมันเปียกนะสภาพเปียกแต่ว่าน้ำท่วมขังในถนนหลักเนี่ยเช้านี้ยังไม่เห็นนะครับลองดูปริมาณน้ำฝนหน่อย นั่นคือตัวเรดาร์นะน้ำฝนเนี่ยสูงสุดก็ที่เขตบางคอแหลมนะนับเป็นมิลลิเมตรนะอันนี้เราวัด3ชั่วโมงที่ผ่านมาที่บางคอแหลม31มิลนะครับที่บางรัก30มิล30มิลก็ยังพอได้นะเพราะว่าเราดีไซน์ไว้ทีละแค่6ประมาณ60มิลนะครับ นะก็จะมีบางรักเนี่ยเขตริมแม่น้ำเจ้าพระยาสาทร28มิลบางรักตรงกรุงเกษม 26.5 มิลนะแล้วก็มีราชบุรณะเมื่อวานราชบุรณะท่วมนิดนึงนะท่วมอยู่มาครึ่งชั่วโมง ก็เดี๋ยวต้องรีบไปแก้ไขหน่อย 24.5 นะเห็นว่าเกาะอยู่แถวแม่น้ำเจ้าพระยานะสัมพันธวงศ์ 24.5 สาทร 24.5 คลองสาน 23 มิลนะ 22.5 โอเคแต่ในซอยย่อยถ้าตรงไหนมีท่วมแจ้งเข้ามาเลยนะครับถ้ามีตรงไหนท่วมแต่ว่านี่คือตัวจะมีมอนิเตอร์หลัก automatic อยู่บนถนนนะ ที่ถนนหลักอันนี้เราก็ไม่ต้องให้คนไปแจ้งอันนี้เป็นเราเป็นระบบ ไอทีสามารถแจ้งอัตโนมัติได้เพราะตอนนี้ถนนหลักยังไม่มีรายงานแจ้งนะฮะเดี๋ยวลองดูหน้าถัดไปนะ ไปก็เป็นเนี่ยก็คืออันนี้คือเป็นเกตที่เราอยู่บนถนนหลักใช่ไหมถนนหลักมีอยู่95สถานีถ้าเกิดสีเขียวเนี่ยว่ายังไม่ท่วมมันตอนนี้ที่เรารายงานมาเนี่ยก็ยังไม่มีน้ำท่วมมีสถานีเสียอยู่จุดหนึ่งนะที่เรากังวลตอนนี้ก็คือแจ้งวัฒนะหลักสี่ซึ่งที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องการก่อสร้างอยู่ นะครับ สถานการณ์โอเคนั้นน้ำท่วมตอนนี้คงไม่ได้ฝนคงจะหยุดแล้วล่ะช่วงนี้ยกเว้นด้านเหนือแถวหลักสี่ขึ้นไปแถวดอนเมืองสายไหมนะฮะยังมีตกอยู่บ้างนะแต่กำลังขึ้นไปทางเหนือก็น่าจะเร็วขึ้นเราเอาที่เรากังวลเนี่ยคือคลองเปรมประชากรคลองเปรมประชากรเป็นคลองที่รับน้ำทางด้านเหนือลงมา อาทิตย์ที่แล้วมีน้ำสูงนิดหน่อยจะรู้ระดับน้ำคลองเปรมประชากรหน่อยอ่ะ คลองเปรมประชากรก็ระบายน้ำจากแถวดอนเมืองหลักสี่จตุจักรนะฮะ นี่คือระดับน้ำในคลองเปรมประชากรนะ สีฟ้าคือระดับน้ำปัจจุบันเราพยายามพร่องน้ำเห็นไหม สีแดงนี่คือระดับน้ำวิกฤต ถ้าสีฟ้าที่เห็นเนี่ยไปแตะสีแดงก็คือว่าน้ำจะท่วม สีเหลืองนี่คือระดับเตือนภัยถูกไหม แล้วก็ไอ้ สีเขียวคือพยายามควบคุมให้อยู่ต่ำกว่าสีเขียวนั้นสีฟ้าคือระดับน้ำปัจจุบัน อันนี้ก็ไล่ไปต้นคลองเลยใช่ไหมจากเขตแถวทำเนียบรัฐบาลเลยคลองเปรมนี่มันมาจากทำเนียบรัฐบาลเลยนะแล้วก็ไล่ไปถึงพระรามห้า ไล่ไปถึงคลองเปรมบางซื่ออุโมงค์รัชดาภิเษกวัดเทวะจตุจักรใช่ไหม มาหลักสี่มาคลองตะอูดตรงนี้เป็นตัววิกฤตเลยคลองตะอูดแล้วก็มาดอนเมืองสงขลาแล้วก็มาบ้านใหม่เห็นว่าระดับน้ำตอนนี้ยังต่ำกว่าระดับน้ำควบคุมอยู่ นะก็ยังพอได้นะเพราะว่าก็คงไม่ต้อง แกกังวลมากแต่เราก็ต้องรีบพร่องน้ำเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจุดนี้คือจุดที่มันมีเผื่อไว้น้อยเห็นไหมถือว่าสีฟ้ากับสีแดงเนี่ยอยู่ห่างกันไม่กี่มิลเอง นั้นถ้าฝนตกหนักก็เป็นเหตุให้ดอนเมืองหลักสี่ติด แต่ว่าพอมาด้านล่างเนี่ยเรามีสแปร์เยอะ เพราะว่ามันมี เนี่ยระดับล่างเห็นว่าระดับน้ำปัจจุบันกับระดับน้ำวิกฤตห่างกัน ประมาณเป็นเมตรเลยอะนะเพราะว่าข้างบนเนี่ยน้ำมันไหลมาช้ามีบ้านเรือนที่กีดขวางอยู่แล้วก็เรื่องขุดลอกลำบากเพราะมีบ้านเรือนที่ลุกล้ำอยู่ นะมันตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ได้น่ากังวลนะครับนั้นโดยทั่วไปแล้วก็คือ น้ำท่วมยังไม่ต้องกังวลอะไรนะ ลองมาดูภาพการจราจรหน่อย ก็คือเหลือแค่การจราจรนะ นี่ภาพการจราจรทั่วไปได้หายได้ที่เป็นอันนี้จากไหนเนี่ยปิ่นเกล้า นี่สะพานตรงไหน ปิ่นเกล้าก็คือเข้ามาขาเข้าก็มี reverse lane หนึ่งเลนนะทั่วไปสภาพก็ยัง ก็คงติดตามสภาพนะแล้วก็มีความชื้นแต่ว่ายังไม่เห็นตัวน้ำท่วมนะแถวแจ้งวัฒนะนี้เนี่ย โอเคนะครับดูสภาพก็เผื่อเวลาเดินทางกันหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถนนมันลื่นแต่น้ำท่วมขังยังไม่เห็นนะแล้วก็คิดว่าฝนที่กำลังจะขึ้น ทางเหนือผ่านทางดอนเมืองขึ้นไปก็คงไปตกแถวนนทบุรีปทุมธานีแทนก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องพวกเราที่อยู่ทางด้านเหนือนะทางด้านนนทบุรีปทุมธานีก็ฝนกำลังไป แล้วก็ตอนเดี๋ยวดูเรดาร์อีกทีเรดาร์ โอเคเรดาร์ก็จะมีอาจจะมีก้อนนี้ตามมา อีกก้อนหนึ่งนะแต่ไม่รู้จะเข้าเมื่อไหร่ต้องไปดูอีกทีนึงแต่ตอนนี้ทางเหนือก็น่าจะขึ้นกำลังขึ้นไปด้านนนทบุรีแล้วนะก็ อาจจะมีเนี่ยก้อนแดงๆที่กำลังไล่ขึ้นไปนะครับก็น่าจะหลุด ขึ้นไปทางดอนเมืองอยู่ตรงนี้นะแถวหลักสี่ดอนเมืองก็ข้ามฝั่งธนไปแล้วนะฝั่งธนตรงนี้ไม่มีนะ ฝั่งตะวันออกก็ไม่มีก็จะเป็นแนวขึ้นไปด้านเหนือนะแบบนั้นเราก็ต้องระวังเดี๋ยวได้สั่งการไปแล้วว่าให้ผอ.ตรงแม่น้ำไปอยู่ตรงนี้เลยคอยดูโดยเฉพาะตรงแจ้งวัฒนะหลักสี่ วงเวียนบางเขนตรงนี้นะครับก็ต้องระวัง ส่วนที่อื่นที่ว่าพวกเราก็เตรียมตัวกันโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็อัปเดตสถานการณ์น้ำฝนเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาก็ไปวิ่งกลางฝนแถวนี้เลยก็ดีไปดูสภาพแล้วก็ตอนนี้ปัญหาสำคัญอย่างนึงคือเรื่องคนไร้บ้านนะทีแล้วก็คนไร้บ้านเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมานานที่แล้วจำนวนลดลงแต่เราก็ยังมีคนที่เหมือนกับเป็นคนที่ใจบุญนะเอาอาหารมาแจกแถวราชดำเนินเนี่ยก็ทำให้ พี่น้องที่เป็นคนไร้บ้านเนี่ยก็ยังปักหลักอยู่ก็รอรับอาหารที่เขาต้องช่วยกันชี้แจงว่าอย่าเอาอาหารมาแจกนะถ้าเกิดไม่ อย่าบางทีกำหนดจุดที่แจกไว้ให้นะครับต้องดูจุดที่แจกเอาไปแจกเป็นจุดแต่ถ้าเรามาแจกแบบตามริมถนนเนี่ยสุดท้าย คนที่เขาต้องการอาหารเขาก็จะไม่ไปไหนเขาจะอาศัยอยู่ตามริมถนนนั่นแหละแล้วบางทีมันมาอยู่ใกล้โรงเรียนใกล้อะไรเงี้ย เราผลักดันเองจริงแล้วถามว่าเราจะจับเราก็มันก็ไม่ได้มีอำนาจที่ไปจับขึ้นรถไปไหนนะก็ขอความร่วมมือจริงแล้วก็ขอความร่วมมือพวกเราที่มีจิตใจดีนะอยากจะเอาอาหารให้คนไร้บ้านแต่ว่าขอให้เป็นหลักเป็นแหล่งเราได้พาเขาไปที่ที่เหมาะสมสามารถลงทะเบียนต่างๆได้ถ้าเรามาแบบจอดริมถนนให้เงี้ยสุดท้ายก็นอนคอยริมถนนเลยเพราะว่าก็เผื่อว่าเขาจะได้น้ำใจจากพวกเราอะไรเงี้ยนะก็ต้องขอความร่วมมือกันนะครับนะเดี๋ยวเมื่อไรเดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นเพราะว่าก็มีเมื่อเช้าผมก็ไปดูตรงสตรีวิทย์ตั้งแต่เช้าเลย นะโอเคครับก็เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องรีบดำเนินการต่อไป โอเคพวกเราขอให้เดินทางไปทำงานโดยปลอดภัยนะแล้วก็ไป ถึงไม่สายนะก็สวัสดีวันจันทร์ทุกคนนะครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ